สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel มาดามบ้านนา จาก Madame Sweden และมาดามนอร์เวย์ค่ะ ขอกำลังใจจากทุกท่านที่เข้ามารับชม channel มาดามบ้านนา ฝากกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ปลูกอะไรดีกินได้ด้วย มาชมกันนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับข้างบ้าน สวยและกินได้ พร้อมเมนูเด็ดๆค่ะ
เก็บสตรอเบอรี่ป่าเด้อ เก็บอยู่ในสวนนี่แหละเนี่ย นั่นน่ะผัว นั่นน่ะหลัว อันนี้ ในสวน ในสวน บ่แม่นสวนตัวเองนะคะ สวนเพื่อนบ้าน เขานอนแล้วมาจอบเอา <laughs> แม่นว่า เขาบ่เก็บก็มาเก็บเอา หลายเห็นบ่ สุกพร้อมกันพลึบพลึบพลึบ สตรอเบอรี่ป่า สุกเยอะแยะเห็นไหม แต่ลูกใหญ่ๆ นี่ เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง ใช่หมดเลย เห็นไหมเนี่ย แดงๆ เนี่ยหมดเลย นู่น ไปหมด ใช่หมด เดี๋ยวมันค่อยๆ เปิดเอา ลูกมาเก็บบ่ได้ เพราะว่าแพ้เกสรหญ้า เนี่ย เขาแพ้เกสร เนี่ย ดอกหญ้าดอกอะไรเนี่ย ลูกแพ้ ออกบ่ได้ ตาปูดตาบวม นะ มันหน่วยใหญ่ๆ นี่ ลูกใหญ่ๆ นี่ อันนี้ไม่ทำเยอะเพราะว่ามีนิดเดียวมี20ช่อ ทำสุกครึ่งหนึ่งของสูตรที่มี แล้วก็ไม่ได้ใส่ผงมะนาวหรือว่าผงทำหวาน เก็บเอาดอกลิลลี่ไปลวกก่อน นี่เอาไป ลวกกินกับน้ำพริก ผู้ใดเคยกินดอกไม้จีนบ่ดอกไม้แห้งนี่แหละอันเดียวกัน คือดอกลิลลี่สีเหลืองกับสีส้มนะที่กินได้ โอเค นี่ดอกไม้นี่เดี๋ยวเก็บเอาเม็ดไว้ให้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ อุ้ยดอกโบตัน โบตัน จางละนิดละหน่อย อันนี้สีชมพูเอ้ยสีม่วงอันนี้สีชมพู อันนี้กุหลาบพันปี อุ้ยระวังกระเทียมมันออกเม็ด <coughs> เม็ดสีแก่แล้วตัวนี้เม็ดอุ้ยเม็ดงามคักพุ่น สิส่งไปให้ แอดหน่อยอยู่อเมริกา อันนี้ ก็สิเป็นดอกแล้วตัวนี้ ไอ้ ทูตักแตนนี่ เอาไปจัก 2-3 ยอดเอาไปลวกใส่กัน อันมันงามก็บ่อยากเด็ดเด้อพี่น้องเสียดาย อยู่ในป่าก็มีหนนาอยู่นี่ก็เอาไว้ให้มันเป็นดอกสวยหนนา อันนี้ลูปินอันนี้เดี๋ยวก็สิตัดทิ่มละเพราะมันเศร้าบานก็สิตัดทิ่ม อันนี้อีกกอหนึ่ง ขยายมาจากกอนั่นแหละ พอแล้วนี่เพราะว่าผักที่ในบ้านก็มี อันนี้ล่ะ อันนี้ก็เอาได้นี่ อึ๊บ เอาไปลวก ช่อดอกเขาได้นี่ ช่อดอก ช่อดอกของ ไอ้นั่น Hosta หนาว ลมพัด ปล่อยไว้ให้เป็นดอก เนี่ย ช่อ ไอ้ยางาม ถ้าดองก็มันแก่แล้วนี่ต้องเอา ช่อดอก เขาเอาดอกมันไปดองนะ เอ๊ะ เอามันดอกเอาฝักมัน ฝักอ่อนไปดอง ไปแล้ว เข้าบ้านตำน้ำพริก ได้อย่างละนิดละหน่อย นี่ดอกเขาอีพ่ออีแม่ งามบ่ มึงอัน ไปถอนต้นน้อยที่บักหลายเลยมื้อตอน ถอนหญ้าให้เขาน่ะ อันนี้ต้นฝิ่นตัวนี้ ต้นฝิ่น ฝิ่นที่มันเขาใส่ไอ้ ขนมปังน่ะ เม็ดฝิ่นประดับนะ ไม่ใช่ฝิ่นกินเด้อ นี่ ต้นน้อยๆมันนี่ อ่ะ เป็นดอก มันก็แดงแท้ นี่คือเหลือจากถอนทิ้ง งาม อ่ะ แฝดก็มี สีนี้น่ะสีโปรดเลยนะเนี่ย อ๋อ สวย ผู้บ่าวเฮ็ดแปลงดอกไม้ให้ <laughs> แปลงเลาะทางเข้าบ้าน นั่งสิปูหิน เพราะว่าหินเหลือหลาย มา เก็บดอกไม้ไปใส่จานของว่าง อันนี้คือดอกเนนลิก เนนลิกมันจะมีรสเผ็ด เป็นไม้สมุนไพร เดี๋ยวไปเอาไอ้ ตรงนู้นด้วย ไปเอา ดอกไอ้หน้าหมี ดอกไอ้ ภาษานอร์เวย์คือ ผัวไปสตาร์ทรถ ไอ้สเตมูร์ ดอกอันนี้ไม่เอา อันนี้ ลิลลี่ โบตันจะบานแล้ว พรุ่งนี้เก็บใส่แจกัน เดี๋ยวเอาดอกอันนี้ ดอกอันนี้ไปใส่ สวยๆเนี่ย อึ๊บ สักสองดอก อุ๊ย หอมขนาด ไปใส่จานของว่าง พอแล้ว เพื่อความสวยงาม นี่แหละ
ขอขอบคุณทุกกำลังใจจากมาดามบ้านนาสวีเดนและมาดามบ้านนานอร์เวย์นะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ อย่าลืมดูคลิปย้อนหลังด้านบนด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ